เขาไม่เห็นด้วยกับการก่อเหตุในพื้นที่ ผู้นำศาสนาก็เริ่มออกมาพูดว่าการกระทำรุนแรงผิดหลักศาสนาอย่างร้ายแรงนะคะ ซึ่งภายหลังทุกคนก็รับรู้ความจริงว่าไม่ใช่สงครามศาสนา แต่เป็นสงครามเพื่อประโยชน์ส่วนตน นอกจากนี้ค่ะยังมีผู้หลงผิดเนี่ยเข้ามอบตัวและรู้สึกผิดที่หลงเข้าไปในวังวนนี้
ครับ
ก็เลยเชื่อว่าเหตุการณ์ทั้ง 3 จุดน่าจะเชื่อมโยงกับเครือข่ายค้ายาเสพติดที่เจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจยึดก่อนหน้านั้น
ครับ
ค่ะ
ก็จากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนะครับมาที่ทางด้านคุณสุรินทร์นะครับวีระสุขครับซึ่งเป็นนายช่างเครื่องกลชำนาญการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 นะครับก็ได้ออกมาระบุครับซึ่งก่อนหน้านี้ท่านพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดนะครับได้ระบุไว้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางทหารเนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่นะครับแต่คุณสุรินทร์เนี่ยครับก็ออกมาระบุนะครับว่าจากการเข้าตรวจสอบนะครับเหตุการณ์ที่โรงแรมลีการ์เด้นที่หาดใหญ่นี่นะครับ
ค่ะ
พบว่านะครับบริเวณชั้นใต้ดินของโรงแรมนะครับหลักฐานเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วนะฮะว่าเป็นเหตุระเบิดครับที่เกิด ในลักษณะเป็นคาร์บอมนะครับโดยคาดว่าคนร้ายนี่ครับนำระเบิดซุกไว้ในรถยนต์เก๋งนะครับไม่ทราบทะเบียนไปจอดที่บริเวณชั้นใต้ดินครับชั้น B2 นะครับซึ่งเป็นพื้นที่จอดรถของโรงแรมนะครับโดยแรงระเบิดนะครับพอระเบิดตุ้มนะครับทำให้รถยนต์เนี่ยครับถึงขนาดแหลกละเอียดแล้วครับที่สำคัญครับแรงระเบิดนี่ครับยังอัดนะฮะทำให้ทะลุไปถึงบริเวณชั้นที่1นะครับนอกจากนี้ครับในที่เกิดเหตุเนี่ยชั้น B4 นะครับก็ยังพบว่ามีรถยนต์ที่จอดอยู่ประมาณ10คันนะครับเรียกว่าได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากคุณจรัญพรครับ
ค่ะนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เราทีมงานสายด่วนระวังภัยนะคะก็สรุปก็ตั้งแต่เกิดเหตุตั้งแต่
ครับ
11 โมงจนกระทั่งมาที่บ่ายโมงที่ยะลา 11 โมง
ครับ
บ่ายโมงเนี่ยที่หาดใหญ่แล้วก็ไปที่ปัตตานี
ครับ
นั่นก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะตอนนี้ที่หาดใหญ่เนี่ยมีผู้เสียชีวิตยืนยันแล้วจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอยู่ที่ 3 ราย
ครับ
ส่วนที่ยะลามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 11 รายนะคะ
ครับ
ก็เป็นตัวเลขที่ยืนยันจากท่านวิทยา
ครับ
ไปที่เหตุอาชญากรรมอย่างอื่นไหมคุณจิรเดชก่อนที่เราจะไปโฟนอินเรื่องเหตุไฟไหม้
ครับได้ครับ
เพราะว่าที่ภาคใต้วันนี้ค่ะ